สวัสดีครับกับผมพิเศษเฟิร์นนะผมวันนี้เราอยู่ในเกม Ark Survival Evolved กับโปเกมอนและก็โบ๊ทนะครับผม
ครับผม วันนี้ครับอยู่กันที่ part ที่ห้าของผมพี่เฟิร์ส part ที่สองนะ
ใช่
วันนี้ฮะเราจะมาสร้างบ้านใหม่ครับอ่า
สร้างบ้าน Minecraft นี่มี <laughs> เสามาแล้วไอ้ไม่ดิ
อ่า
หินใช่ไหม
อ่าหินโครงโครงหินโครงหิน
เราจะสร้างบ้านหินกัน
อ่า อ่าไปเดี๋ยวเราเอาของครับผมก็ตอนนี้เราก็เอาโปเกมอนพักไว้ก่อนนะอย่าพาเวลเดี๋ยวการเวลเนี่ยเราต้องมีแบบอ่าเขาเรียกว่ามีนะมีหลักมีหลักการเว้ยเวลแบบมั่วๆไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านไหมครับบอกเลยว่าวันนี้เราเพิ่มอะไรบ้าง หนึ่งครับนี่
อ่า
เราเพิ่มอันนี้ไป นี่ชุดแต่งตัวแต่งหัว
เพิ่มอะไร นี่
อ่า
อ๋อชุดแต่งตัวนี่ก็โอเค
เท่มาก
มีเยอะมากเลยเนี่ยมีหัว่เขียวหัว
ใช
โอ้ยมีหัวมังกรหัวไวเบิร์น
ใช่ หัวแฟชั่นแบบโคตร
มีหัวกระดูก
แต่การที่ได้มาก็ ง่ายของมันสร้างง่ายบอกเลย
เออ อันนี้เป็น mod เนาะ
อ่าเป็น mod ใช่เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปต้องเรียกเวิร์กช็อปนะฮะวันนี้เราจะมาสร้างบ้าน
เออ
Minecraft นะฮะก็ตอน
อัน อันอันนี้ก็มาจากเอ่อเวิร์กช็อปเหมือนกัน
ใช่เวิร์กช็อปหมดอะโปเกมอนเวิร์กช็อปพี่
เออโอเคอันนี้เป็นบ้าน
อ่า
Minecraft
ใช่แล้ว
นะ ใครที่เคยเล่นใน Minecraft ก็มาเล่น Ark ก็ได้
ใช่ครับผมเวลาสร้าง
<laughs> บรรยากาศเดิมๆ
เวลาสร้างให้สร้างเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งฮะนี่มันจะสร้างง่ายอ่า
อย่างนี้ใช่ไหม
นี่
เออ อันนี้ก็คือทำฐาน
บ้านอาร์คเราเบื่อไงแบบเป็นบ้านแบบอาร์คอาร์คอ่ะคือแบบ ไม่ไหวไม่ไหวเลยต้องแบบเป็นบ้านแบบเหมือนพวกเหมือนพวกเรานะบ้านแบบ Minecraft Minecraft อ่า
เออ ช่อง Minecraft ก็ต้องทำบ้านแบบ Minecraft สิครับ
เออ
รออะไร ใช่ไหม
ไม่มันมันคือแบบความคลาสสิกคลาสสิก เออ
คลาสสิกตรงไหนวะ
คลาสสิกไง นี่
เออ
เอ้ยตรงนี้สร้างไม่ได้พี่ตรงนี้เอาเป็นเอาเป็นอ่างแล้วกัน นี่ อ่าง
ทำไมต้องเป็นอ่างอ่ะ
อ่างอบนวด
อ๋อโอเค อนุมัติ
<laughs> อนุมัติด้วยนะ
ฮัลโหล
อนุมัติด้วยนะ เออ
เออ
หมดแล้ว
เราขาดอ่างอ่ะ
วันนี้มันจะเป็นบ้านเราไหมเนี่ยพี่ผมถามจริง
ไม่รู้อ่ะ
โอเค
<laughs>
มา คือเรา
นี่เราต้องทำพื้นก่อนใช่ไหม
เราหยิบไปเยอะไม่ได้ครับมันหนักเห็นไหมเออ ทำพื้นก่อนพี่พอทำพื้นก่อน เฮ้ยคือแบบโหแค่นี้มันหนักมากเลยนะแบบโคตรหนักอ่ะ
เดี๋ยวนะตรงนี้มันตั้งไม่ได้แล้วว่ะ เออ
โอ้โห
ไปตั้งไม่ได้จริงจังนะเนี่ย
อ๋อคิดว่า มันตั้งไม่ได้
เฮ้ยพูดจริงนะเนี่ย
ใช่พี่มันตั้งไม่ได้
ตั้งไม่ได้จริงนะเนี่ย
ใช่ใช่
อ่ะมันต้องขยายไปอีกด้านเดี๋ยววะ
เราสร้างสร้างตรงนี้ไหมข้างๆเนี่ยง่ายกว่าไหม เนี่ย
เออแล้วแล้วมาตั้งอะไรกันตรงนี้วะ
ปล่อยไปพี่
ปล่อย
ไปไป <laughs> อนุสรณ์อนุสรณ์
อนุสรณ์แห่งความผิดพลาดนะ
เออ ผิดพลาด
คนเราเกิดมามันถึงต้องผิดพลาดก่อนเสมอ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ใช่
คนเราต้องเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยผิดพลาดไม่เหรอ
ชีวิต ใช่ใช่
<laughs> ผิดพลาดผิดผิดพลาดก่อนเรียนรู้
ซึ่งอันนี้ก็ กูก็ทำผิดเอง
<laughs> ก็วันนี้ป้องไม่มาเหมือนเดิมนะครับผมเป็นไข้
เออ
นะครับ
ป้องไม่สบายช่วงนี้
ใช่ครับที่แล้วมันบอกว่ามันมันมันมาเม้นว่าพี่หน่อยบอกโอ้ผมป่วยพี่บอกว่าผมไม่นี่อย่า
เออ
มึงป่วยมึงไม่มาแคสมึงอย่าอย่าอ้างอ้างไง คน คนแก้ตัวพี่เข้าใจ
มันป่วยจริง ให้น้องมันลาป่วยบ้างอะไร เออสงสารน้องมัน
สงสารมันเลยเนี่ยเออสงสารมันพี่
เออเป็นไข้ไม่สบายแล้วยังจะโดนมึงด่าอีกโอ้โห
เฮ้ยตก
บัดซบชิบหายชีวิต
ไปครับผม
พูดอย่างนี้เอามีดไปปาดคอมเลยดีกว่าไหม
ปาดคอพี่ก่อนนะคนแรกเลย <laughs> พูดมาก
ปาดคอมันเนี่ยแหละไม่ปาดคอกู
โอ้มันหนักมากพี่เฟิร์
อ้าว เป็นอะไรเง่งฮะ
ช่วยผมด้ว
เฮ้ยตรงนี้ตั้งไม่ได้ว่ะมันตันว่ะ
ย ต้องทุบผิดออกไงพี่เฟิ
อ่ะได้ละ
ร์
เป็นอะไรเฮ้ย
ดูดิ
โอ้โห
เออ
กระโดดไม่ขึ้นอีกกระโดดไม่ขึ้น
น้ำก็หิว
อ่าอ่าอ่ากูช่วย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  ช่วยช่วยช่วย
กวนก็เรียกว่ากวนตีนพี่ติด เฮ้ย เอาออกเลย
เอ้าติดจริงดิ
เออ เอาติดหนักเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมนี่ก่อน
เนี่ยเก็บไว้อ่ะเก็บเก็บเก็บ
part นี้นะฮะก็ นะไม่มีจับเดี๋ยวจะมอจับนะผมตรงนี้ยังยังจับไม่ได้ part ที่แล้วบ้านเราเนี่ยโอ้โหตายแบบระนาวครับผม
ไม่มีที่ไม่มีบ้านอยู่ว่าพูดง่าย
ใช่
มีแต่เตียงก็จริงอะนะแต่ดูหลังคาโอ้โหโคตรซอมซ่อเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือแบบ
ผมต้อง
สร้างยังไงวะบ้านไม่มีหลังคาเฮ้ย
เฮ้ย อ่า กินน้ำเหมือนเมื่อกี้เหมือนเน็ตพี่เฟิร์สกระตุกกระตุกนะ
อ่า
ดูดิเสียงพี่ก็หาย
ไม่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 หายดิ
อ๋อเมื่อกี้ไงเมื่อกี้มันหายชั่วครู่
อ๋อ
โอเค ตัวผินนี้แตกผมนั้นวางพื้นไม่ได้ โอเคสุดยอด
ทำพื้นแล้วทำพื้นแล้ว
ลิงนังนังตะบ้านเราทำใหญ่มากเลยเนี่ยรู้รู้สึกแบบมันใหญ่แบบ
ก็ใหญ่ๆก็ดีแล้วไงจะได้สร้างเป็นสตูดิโอ
โหขนาดนั้นเลยพี่
เออ ถ่ายเป็น G screen อะไรอย่างเงี้ย มีพื้นที่เออ
ไม่ครับพี่ใจเย็น เฮ้ยบ้านใหญ่วะเฮ้ยสุดยอด
เออบ้านนี้ใหญ่ ใหญ่เท่าโลกเลยอันเนี้ย
เหมาะสำหรับการเป็นเอ่อมันครับหน่อย
มันครับ เดี๋ยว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 สร้างไงวะตรงนี้
โอเคต่อไปเอาไม้ โอ้โหไม้ยังหนักอ่ะ
เออเกมนี้ไม้หนักที่สุด
แบบ จะหนักไปใส โอเคแปดสิบกว่าน่าจะได้อยู่
มันมันต้องเป็นเหลี่ยมดิวะถ้าเกิดเราจะสร้างบ้าน
โอเค
Minecraft เออนี่ เออ เก็บเก็บ
เอาไง มีปัญหาเดียวคือตอนการลงนะครับเวลาลงนะครับโดดถ้าผมโดดแล้วลงนี่มันจะง่ายเห็นไหมมันจะหลุดได้เลย มันจะไม่ติดบั๊ก
พัง คือถ้าเป็น Minecraft อ่ะ มันจะแบบยังไงอะ สร้างบล็อกมาจิ้ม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 จบเลยไอ้นี่ต้องกดคลิกจิ้มคลิก
อ่า ใช่ ต้องทีหนึ่ง
เลือกจิ้มคลิกเลือก
กด เลขทีหนึ่งคลิกทีหนึ่งเออมันเลยช้าไง
เออเราก็เลยสร้างบ้านเล็กๆไปก่อนแล้วกัน เออ
ติดอีกแล้วครับ
อ่ะ ชิบหาย
ติดบ่อยจังวะ
โอ้โหแสง
อ่ะ
แสงแสบตามาก
นี่แบบเราคิดได้กว่าจะได้บ้านทั้งหลังโอ้โห พี่เฟิร์สกว่าจะได้บ้านทั้งหลัง
แต่อะ คือไม่เข้าใจว่า
พี่เฟิร์สไปเลย
พอมัน บอกเดิมใช่ไหมมันก็จะแบบยังไงอะพัง
อ่า อ่า
คือแทนที่จะแบบยังไงอะมันวางไม่ได้ ต้องทุบก่อน
โอ้ยผมอยากจะเก็บโปเกมอนชิบหายเลยขอเก็บโปเกมอนก่อนแล้วครับผม
โอเค เก็บไปดิ
ไม่ไหวแม่งหนัก หนักแบบ หนักของโคตรโคตรหนักแบบ
หนักอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
เออเดี๋ยวเอาบอลออกแม่งวิ่งลื่นลื่นขึ้นเยอะเลย
แต่ว่าบอลมันก็หนักอะเนี่ย
ใช่บอลหนัก
อ่า หนักหัว
บอกเลยมาบ้าน Minecraft เราเนี่ย โคตรพิถีพิถันครับ
เออ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องในอาร์คนะฮะ ใช่ไหม
บ้านนี้ต้อง บ้านนี้ต้องอันนี้พี่พิถีพิถันเลยไม่ได้
ไม่
บ้านนี่คือที่ที่ปกป้องชีวิตเราเลยนะเว้ย
ไม่อะ อยู่กับโบ๊ทอะไม่มีทาง
ทำไมวะพี่
มันจะตายตลอด
เดี๋ยวป้องเดี๋ยว เดี๋ยวป้องมาปะป้องตกใจเฮ้ยพี่ ต้องโหลดเวิร์กช็อปเพิ่มอีกเหรอ และเน็ตก็ไม่ดี
<laughs> ตก ตกใจตรงอะไรนะเวิร์กช็อปใหม่
เออแล้วมันก็โหลดแล้วมันก็ต้องโหลดใหม่หมด
เออ
เนี่ยแหละแล้วป้องออกจะร้องไห้เพราะเน็ตมันไม่ดีเฮ้ยพี่ฝั่งนู้นมีเต่าเต่าเหลืองแสง
เฮ้ยไหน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 
พี่เฟิร์ส นู่นล้างสองล้างสอง
งั้นเดี๋ยวพี่ไปจับ
โอเคพี่ สู้ๆ
เอ๊ได้แล้วว่ะ
อ่าไงล่ะวันนี้เราก็จับได้จับโปเกมอนแล้วฮะ
เออ
คือตอนนี้ขอบ้านก่อนขอสร้างบ้านก่อน นะครับอยากจับเหมือนกันโปเกมอนอ่ะ
มามา
นี่
โอเคมีบันไดบ้านด้วย แต่กูต้องกระโดดอย่างเดียวอ่ะ
ไม่คาปะล่ะ
แต่ยังไงก็ก็ต้องกระโดดเหมือนเดิมอ่ะ
ทำไม ทำไมอะพี่
อ่ะ เดินไม่ได้
นี่อะ
เนี่ยเดินไม่ได้มันต้องกระโดดเหมือนเดิม
แปลว่าพื้นเป็นรอยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เออต้องโยนไม่ได้หรอก ผมไม่ค่อยชอบเลยอาร์คมันมืดๆเนี่ย
เออ
นี่ประตูประตู นี่ ประตูบ้านเราต้องใหญ่ไหมพี่
อันนี้บอกเหลือ
เอาตรงกลางงั้นเลยเหรอพี่เฟิร์สไปเอาโคมไฟไปเลยไอ้กระจกไฟอะกระจกแก้วอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อ อ่าแป๊บหนึ่ง โอเค
เนี่ยวางแล้วมันกินบล็อกเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยกินบล็อกฟรี
อ่ามันอยู่ในนี้
ๆนี่
ไฟ ไฟอยู่ไหนวะ ไฟอ่าอยู่นี่
โอ้โคตรสวยงามบ้าน Minecraft โอเค
เอาไว้ไหนมั่ง
ผมตอนนี้บ้าน Minecraft เราก็เสร็จแล้วแล้วแล้วดีดีพาพาเดินดู
เออเสร็จแล้วทำมาสักพักหนึ่ง
ดูวะ ครึ่งชั่วโมง <laughs> ข้างบนก็เป็นลานเอาไว้อ่าเรานั่งดูสาวๆแบบอ่าโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยพี่อืม
ข้างบนมีอะไรมั่ง ไม่ไม่ใช่ว่าเอาไว้โปเกมอนสู้กันข้างบนนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาง่ายครับเดี๋ยวเราจะมาสอนการเวลโปเกมอนของพวกเรานะครับผม
เออ
โอเค
อ่ะ
อย่างแรกเลยนะที่ต้องมีนะครับผมโอเค เราต้องเข้าไปเอา
โปเกมอน
ทุกคนเคยดูนี่ไหมครับผมไอ้ที่เขาเรียกว่าเครื่องมือชนเผ่า ชนเผ่าเครื่องมือชนเผ่าเนี่ย นี่เครื่องมือชนเผ่าครับ
เขาเรียกโบล่า
อ่าโบรา ที่
เป็นอ่า
สมัยยุคกลางสมัยยุคกลางว่าอินโดพวก
บ่วง โยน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 
พวก พวกอะไรนะพวกชนเผ่าแบบนี่โยนโยน
เนี่ยอย่างเงี้ย
เอ้า <laughs> ขอโทษ
What What
แล้วก็ให้โดน
อ๋อ
นะฮะโยนอย่างเงี้ยผม
แล้วมาโยนอะไรขากูเหรอเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยว เฮ้ย ไม่อย่างนั้นสิ อีกสิบห้าวิเลยนะเว้ย
ลูกพ่อ มาเร็ว มาเร็ว ไอ้ลูก
ชิบหาย ห้าวิห้าวิ
พี่ลูกผมมันไม่ไม่เดินว่ะพี่ ขี่แม่งเลยง่ายดิ
เออ
มาเนี่ยอือหืออือหือมาโดนเตียงนอนอีก ลูกมานี่ลูก อ่ะ แล้วออก
ข้าวใส่ใส่บอลสิวะ
อ่า
แย่ขี่ได้ด้วยเฮ้ย
เอามาไหนเหรอวะไดโนเสาร์ พี่มันหนีแล้ว
มันเดินไปแล้วไง
เฮ้ย โดดลงครับผมแล้วก็ ฮึบ อือหือโดนดังเบะ
อ่าเดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อน นี่เคลี้ยงง่าย
มาแล้ว สีเหมือนกันตอนนี้บอกเลยโคตรเท่ ปล่อยพลังน้ำ
อันนี้
ปึ้ง
ขี่
อืม
เช็คแค่ขี่ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว drop item ก่อนแป๊บนึง
คือเต่า คือเต่าตีช้ามากครับ ข้อเสียของเต่าตัวนี้คือมันตีช้าครับดูดิ
โอเค
โอ้โห อือหื
ไหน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 โอ้ย
อ
กินมั่ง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 
เรา เราจะอัพเลเวลลูกเรายังไงวะพี่
กดกด E ไง
แล้วไงต่อ
E ค้าง Access Inventory
ไปลูก
อ๋อเลเวลยังไม่ขึ้น อาขี่ก่อน
โอเค ไปเฟิร์สมาแฮ่
อ่ะ
ตัวเฟิร์สแม่งหายอีกแล้ว
ตัวเล็กตัวใหญ่เลยวะเฮ้ยเออ
ไปลงน้ำ part ที่แล้วเสียดายแล้วเราจับโกดได้นะพี่เนาะแต่แบบ
เออ
แม่งตายแล้วหายคือเราห้ามตายอะเอาตรง
คือตัวเราห้ามตายเลย
ๆตอนนี้พวกเราไม่ตายแล้วเว้ยเรามีห่วงเว้ย
เออเป็นห่วงใช่ไหม
อ่าห่วงใย
เขินนะเนี่ย
โอ้พี่ ดูเกย์อีกแล้ว
<laughs> ไอ้มันวิ่งช้า
มัน
รอกูด้วยดิ
จริงๆอยากเปลี่ยนตัวเนี่ยหรืออยากเปลี่ยนตัวตอนนี้แหละแม่งเดินช้ามากครับ
เออเต่ามันเดินช้า นี่วิ่งแล้วเนี่ย
เออ แต่รู้สึกว่ามันมาพร้อมกับความมันมาพร้อมกับความแข็งแกร่งนะพี่
อุ้ย
เฮ้ยพี่นี่มันพี่มันนี่อะไรวะเนี่ยพี่ข้างหน้าเห็นปะมันคือดงอะไรอ่ะ
เก่งยังไงวะ ลงตีนวะ
นั่นน่ะที่เหมือนเหมือนเหมือนบ้านคนเห็นปะ
โอ้ย เต่ากูเหนื่อยว่ะเฮ้ย ว่าว่าลงมาแล้วให้มันตามนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
นั่นเดี๋ยวพี่
เออ
โดโด
อ่าจบ
โดโด โดโด
เดี๋ยวดูดิมันเติร์อุ้ยเดินตามเร็วกว่าว่ะ
ชามิเลียน
ฮัลโหล
ชามิเลียน ยิงปืนใหญ่น้ำ
นี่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 บีเวอร์บีเวอร์ บีเวอร์อ่ะ
ตีไม่ได้ตัวเล็กๆตีไม่ได้หรอพี่ตัวเล็กมันตีไม่ได้
อ่า มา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 
ช่วยช่วยช่วย อือ
อ่ะขี่ก่อนเฮ้ยตัวกู
ปืนใหญ่น้ำ ช่วยพี่ช่วย แบ่งกัน อุ้ยมันสู้มันสู้
มันสู้อ่ะสู้อ่ะ
สู้เหรอฮะ
สู้อ่ะ
สู้เหรอ
สู้อ่ะเออสู้สู้อ่ะ
ปืนใหญ่น้ำ ของพี่เฟิร์สมีปืนใหญ่น้ำยัง มีใช่ปะ
อย่างมีแต่ท่าเตะ มันพัฒนาร่างไม่ได้ใช่ไหม
อืมได้เลยร่าง
อุ้ยชิเ
จะเป็นตัวผมไงอะไร อะไรอะไร อะไรฮะ ลงก่อนลูกลงก่อน
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กูจับดิ
เออ อ่ะพี่เฟิร์สเอ้าหูยแม่งรอดได้ไงวะ
เฮ้ยทำไมมันหันหน้า
ลูกลูกผมจะตายไหมฮะ
มั่ววะ
เอา
เออ
อืมพี่เฟิร์สสู้เลย
ฮึบ เออเออโอเค ให้มันฟาดเองแล้วกัน อืม
ผมว่าพานี้เต่าเราตายได้เลยพี่ ดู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 ไม่
ไม่รู้อ่ะก็ต้องลองดู
ดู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 ไม่ค่อยเก่งเลย
แอะ
พี่ห่วงผมเหลือสี่อันวะต้องกลับเอาที่บ้านก่อน
โอเค มันหนีแล้ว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 หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
เออล็อกแล้วพี่ล็อกแล้วเฮ้ยอือหือ
นี่แน่
อือหือ
ตายแล้วอ่ะตายแล้วอ่ะโอเค
พี่ดูกางเกงผมเนี่ย
เรียบร้อย โอ้โห ไอตัวนี้มันกำลังจะตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผม
เต่ากำลังจะตายว่ะ
เดี๋ยวผมหาตัวใหม่เดี๋ยวพี่ตัวรู้สึกว่าตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเลยปะ
อ่ะ accept inventory กันครับ
เอาเต่าไปเก็บเดี๋ยวพี่
อ๋อไอตัวนี้กินกินพืชว่ะ
ใช่ใช่หาพวกพืชมาให้มันกินไง
เออ
ไม่อยากเสียเต่าเรืองแสงไปพี่เฟิร์ส
งั้นไม่เป็นไร
แถวบ้านเรารู้สึกเต่าเยอะนะ
เออแต่จะว่าไปมันมันเลเวลไม่ up เลยว่ะ
มันก็เหมือนคนเราต้องฆ่าไปบ่อยไง
มัน อี เอ็กซ์ พี ศูนย์ทับสิบอ่ะ
ยากอยู่แปลว่าแปลว่าต้องสู้กับโปเกมอนหรือเปล่า
เอออาจจะอย่างนั้นก็ได้
เจ๊ผมเอา
แล้วโปเกมอนมันเกิดบ้างไหมเนี่ย
เกิดดิพี่ใจเย็นๆโอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหนาวครับผม โอเค อือหือเราต้องเอาเต่าขึ้นไปเก็บไว้บนข้างบนบ้านเนี่ยดีสุดละ เท่เท่ บ้าน Minecraft นี่เราเท่มากบอกเลย ไปฮะ เลขเก้าครับ ปาลงมาอยู่ตรงนี้ลูก ผิววิทย์ เฮ้ยไปไหนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าขยับอย่าขยับ โอเคไปเอาเกงใส่ก่อนครับรู้สึกว่า ดูโป๊ะ โอเค กางเกง นี่ใส่กางเกงรองเท้าหนาๆหน่อย เมื่อกี้โดนไปแป๊บแตกแล้วอะโอ้โหแบบ โคตรโหด
โอเคก็มาถึงบ้านแล้วเออไงบอสเป็นไง
โอ้ โหช้าเลย ชุดโคตรช้า ชุด
เออ
ชุดสวัสด
เอาเต่าไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ
ผมผมเอาเต่าไว้บนบ้านพี่บนบ้าน Minecraft
อ๋อบนบ้านเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
วางปลา
ปลาเนี่ยโคตรโหด
อ่านี่ไง จับเลย
จับตัวแล้วพี่เอาไปข้ามฝั่งนู้นเหรอ
เออข้ามแล้วโอเคจับแล้วเว้ย
โอ้โห เห็นควันแล้ว
จับแล้ว เรียบร้อย
เดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้นนะผมข้ามไปฝั่งนู้น อะไรปลามองหน้าเดี๋ยวก็
เฮ้ยนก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 ข้างบนนก
มองหน้ามองนะ
บนนก
เฮ้ยพีเจียนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นนกอะไรสักอย่างหนึ่งมองไม่เห็นอะ มันไกลมากเลยอะ
ตำนานป่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ
ตรงไหนวะ
มาทางนี้ดิ
โอ้โหตัวผมหนักอะคือแบบโคตรหนัก ไหนไหนไหน คือมองไม่เห็นตัวพี่เฟิร์สแม่งมองยากที่หายเลย ไหนนะไหน
ทำไมอ่ะตัวร่องหนเหรอ
เสื้อฮะเสื้อหายอีกแล้วเสื้อล่องหนอีกแล้ว
หายอ่ะโอ้ย
<laughs>
ดูละโคตรเบื่อเลย
โคตรลอนจอน
เรื่องมึงนี่กลางจริง
ไป อย่างน้อย
เห็นแล้วใช่ไหม
อ่ะไป
เอ้ นกมันอยู่แถวนู้นอ่ะ มันบินไป
นกอะไรของพี่วะ
ไม่รู้นกอะไรมองไม่เห็นเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นนกอ่ะ
นกสีอะไร
ไม่เห็นสีมันเห็นไกลมาก
ถ้าเป็นสีเหลืองนี่ตำนานเลยพี่ เหลืองแดงเหลืองแดงฟ้าเนี่ย
เอ๊ะ นี่ไงนกนกนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นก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 
โอ้พี่นั่นมันนกไดโนเสาร์
เอาเหรอ อ้าวไม่ใช่โปเกมอนเหรอวะ
<laughs> โปเกมอนหน้าตาสีอย่างนั้นเหรอพี่ ดูสีเลย
เฮ้ย จับได้จับได้จับได้ จับไว้ก่อน
จับจับได้พี่ขี่เปล่า เอาจับ
นี่จับได้
จับแม่งทุกอย่างเลยพี่เฟิร์ส
<laughs> จับได้อ่ะ
ไม่คิดถึงเวลา
จับได้ก็จับดิ
ไม่คิดถึงตอนตัวเองเวลาตัวเองทำบอลเลยนะ ยากลำบาก
เออ
ไปตรงนี้ไดโนเสาร์เยอะเยอะชิบหายเลย เยอะมากครับ
ถ้าถ้ามันทำอันตรายอะไรเราก็เราก็จับแม่งเลยดิ
ใช่พี่
หมดเรื่อง
ปลาเลยจบ
เออปลาเลยจบหมดเรื่อง
เฮ้ยเราเราเข้าป่าดงดึกไหม ดงดิบ
เออ
ดงดึก <laughs> ไกลมืด
ดงดงดิบไม่ใช่ดงดึก
ไกลมืดไงพี่ไกลมืดดงดึก
ดงดึก
ไปครับ เรานี้เราจะ ต้องเจอตัวสักอย่างหนึ่ง
ให้มันเป็นโปเกมอนนอกจากเต่าอ่ะ
เออ
เอาว่าง่ายๆไม่ต้องนกหรอกนกแม่งหายาก
เฮ้ยเสียงเสียง
ไหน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 
เฮ้ยเสียงนกเสียงนก
เออใช่ได้ยินเสียงนกด้วย
เฮ้ยเราหิว
ว่านกโดโด้ไอสัตว์
พี่ใส่ชุดนี้หิวน้ำไวมากอ่ะ
มันร้อนไง ต้องพกขวดน้ำมา
นี่เลยไม่ร้อนของแท้
โอ้โห ใกล้ใกล้ใกล้ๆนี่เองเออได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ยเจอแล้ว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 เฮ้ย
นั่นไง
เออ ไอไปซ่อ
เพียงบอลสิวะ
อืม
เออนั่นแหละได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วพี่ เฮ้ยเสียงเสียงอยู่เสียงอยู่มีเสียงอยู่
ได้แล้วนะโอเค
แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ไหนวะ
ถามจริงชีวิตจริงๆเนี่ยต้องมานั่งหาเสียงโปเกมอนไหม
ไม่ <laughs>
เฮ้ยนี่ป่านี่เนี่ยหูเนี่ยเนี่ย
นั่นไงไดโนเสาร์เฮ้ยขอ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 ตัวนี้ขอขอ
ขอดูหน่อยพี่ตัวอะไรเอาเดี๋ยวเพื่อนเอา
มีมีแล้ว
ไปไปเพื่อนเอา เย้
อ้าวเชี่ย
โตมามันบิน
อ้าวได้แล้วเหรอ
โตมาบินมันบินได้นะพี่
อ้าวแล้วบอลอยู่ไหนอะ
เดินหลืบไปแล้วเนี่ยเนี่ยเฟิร์สเนี่ยเนี่ยให้ฝั่งนี้
ไหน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 
นี่นี่ เห็นยัง
อยู่ไหนวะ
นี่ไง
อ๋อเจอละ โอ้โห
ปะ
ปิ๊กมาโอเค
ปะไปให้โปรไปให้โปเกมอนเราเวลกันเดี๋ยวพี่
ไป
ไปครับ
มันต้องสู้กันเองอ่ะ
เราต้องจับให้มันไง เอาไดโนเสาร์ไหมพี่
อุ้ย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 ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเหนื่อย
โอ้ยพี่มันแมงปอโอ้โห
โดนเหมือนกัน ลงน้ำเลย
ที่แบบไม่อาร์คเหนื่อยเหนื่อยง่ายจัง
ตามิน่าน้อยอะเด็ก
โอ้ยปลาปลาโอ้ลงน้ำมาก็เจอปลาพี่โอ้โห
หนีมาสิวะ
นี่อยู่
หนีมาหนีมาเร็ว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 กลับบ้าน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  กลับบ้านกลับบ้าน
อืม
อย่าจับขากูดิ
มา มาสู้กันมาสู้กัน มาสู้กันโอ้พี่ raptor raptor พี่
เอ้ยช่วย
raptor
ช่วยด้วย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 วิ่งมาเร็วๆวิ่งมาเร็วๆช่วยกูด้วยกูไม่มีอาวุธ
เออไปพี่ปลาชาเมนเดอร์ปลาชาเมนเดอร์ไป
ไหนชาเมนเดอร์ อ๋อ
ไปลูกพ่อ สู้ให้หน่อย สู้ดิ
เชียนก
<laughs> เฮ้ยพี่ลูกเรา เฮ้ยลูกใจเย็นมามาเก็บ
นี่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 ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลย
มาเก็บให้หมดพี่ปาเก็บปาเก็บหมด ปาเก็บให้หมดพี่ปาเก็บให้หมด
ต่อยแม่งเลยเออนั่นแหละต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลย
พี่ลูก
ลงน้ำเฮ้ยมึงอย่าลงน้ำดิวะ
พี่ลูกผมหัวแตกว่ะ พี่เป็นผมตัวเล็กวะพี่เฟิร์ส
กระโตงเล็กอ่ะ
พี่ดูดิออกมาตัวใหญ่ ขี่ตัวเล็ก เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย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  ทำไม ทำไมตัวนั้นมันไปถึงขนาดนั้นวะเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยลูกเราพ่นไฟได้พี่ลูกเราพ่นไฟได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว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 พี่ตามไปนี่ก่อนไอ ไอตัวกล้ามก่อนเออเยี่ยแม่งวิ่งเยี่ยแม่งวิ่งหนีไปแล้ว วิ่งวิ่งหนีกูไปแล้ว ไอ้เหี้ย
อืม
เอาเฮ้ย
อืม อืม อืมพ่นไฟ พี่ลูกผมจะตายแล้วพี่
เฮ้ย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 
อุ้ย
เออ follow มาเฮ้ยมันวิ่งหนีวะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันโดนไฟมันไม่โดนไฟวะ
โอ้ยเหี้ย มันจะฆ่ากู
พี่เฟิร์สลูก
จะฆ่ากู
ลูกวิ่งคนเร็วอ่ะ
เฮ้ยมันฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากู ช่วยกูด้วย
อะไรพี่
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูทิ้งมึงก็ได้ไอ้ห่า
เป็นไร ตัวอะไรพี่
ไอ้ตัวกล้ามไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยติดติด โอเค มึงอยู่ในนี้แหละดีแล้ว ถ้ามึงจะวิ่งหนีกูขนาดนี้นะ ขี่ได้ไหมวะ
เดี๋ยวต้องคราฟของ item ให้ลูกเราพี่ ไอยาอัปเกรดอะอัปเกรดอัปเกรดอะ
โอเค เก็บละ เก็บมึงละกูไม่เรียกมึงละ โอเค
พี่เฟิร์สอยู่ไหน
ป่ะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาหาละ โอ้โห โคตรไกลเลย กลับบ้านเถอะ
ขี่ลูกเลยพี่
มาไกลแล้วว่ะ มาไกลแล้ว ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยตรงนู้นเป็นอะไรเป็นไฟวะ ไปเจอล้างสอง เอาละ เราต้องค่อยๆลง
โบ๊ทมาแล้วพี่มาแล้ว
โอเค ลูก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 จะทิ้งกูลูกลูกอือไอ้ลูกเหี้ย ลูกมานี่ลูก ลูกไปกัดลูกโอ้โห กัดไม่พักเลย โอ้โหเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายลูก
ตาย
โอ้โหมึงอย่าซาได้ไหมขอร้องบางทีเนี่ย
เฮ้ยพี่ติดพิษว่ะ ช่วยด้วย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 
พี่เฟิร์สไปพี่เฟิร์สไป
กลับบ้านเถอะ
ผม ผมเสียลูกอีกคนนึงนะพี่
ดึกแล้ว ช่วยด้วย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 
พี่เฟิร์สดูล่างพี่เฟิร์สดูล่างนี้
อ๋อ
เอา ลูกไม่เอาลูกสู้ไม่ได้ลูก
<laughs> ไฟแม่งโอ้โห อ่ะ
เอ้ยอยู่อยู่เฉยๆดิ อยู่เฉยๆกูจะตายเองนะเนี่ยอะไรอยู่เฉ
นี่ไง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 เรียบร้อย
ยๆ โอ้
เรียบร้อย
ย เกลียดแมลง
อุ้ย
พี่เฟิร์ส
อุ้ย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเด้งมาผมเลยนะ
รู้สึกมันจะตีกูด้วยเนี่ยกูว่าทิ้งเหอะ
พี่
นี่ไง
โดนเด้ง
กลับบ้านละ
พี่เฟิร์สกลับบ้านแต่ผมอะพี่ ลูกผม
เออตายห่าหมดแล้ว
อะไร
เรียบร้อย
ลูกผมตายเหรอ
เออมันตายหมดแล้ว
ลูกผมอะนะ
เออ
พี่อย่าโม้ดิ พี่มันเป็นร่างเลยนะมันเป็นร่างแบบร่างแดงเลยเว้ย
มัน ใช่ ดูของกูดิกูพังหมดแล้วเนี่ย พอเถอะ ดึกแล้ว
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันเดี๋ยวเราต้องแม่งเอ้ยเสียดายลูกชาเมนเดอร์เรามากคือแบบ
ครับผม
เราจะหาวิธีเวลโปเกมอนยังไงให้แบบมันไม่ตายง่ายๆวะคือแบบ เฮ้ย ดูดิเมื่อกี้ถ้าชาเมนเดอร์มาพี่เฟิร์สชาเมนเดอร์ร่างไฟนะเว้ยแบบไฟไปร่างแดงอ่ะ โอ้โห
เออ
โคตรเสียดายครับ
นั่นดิ
โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ฮะตั้งจากวันนี้อย่าลืมกด subscribe ช่องพี่เฟิร์สด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับโอ้โหเสียดายว่ะ
สวัสดีครับผม